สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับนายกมลครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี นะทุกคนฮะ
สวัสดีปีใหม่ อีซูซุสยามซิตี้ทุกท่านครับ
ครับผมก็เหมือนเดิมปีนี้ปีเสือบุกแน่นอน
เหมือนเดิมครับ บุกแน่นอนครับ
วันนี้เปิดศักราชปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะวันนี้ผู้จัดการเล็กสยามซิตี้
ครับ
อีซูซุสยามซิตี้นะฮะ อ่าลำลูกกา
ครับผม
อ่าครับผมวันนี้มาจัดสามลำ
วันนี้เอารถมาทำสามลำนะครับแล้วก็จะมี
ครับผม
เอฟ ซี ตามมาด้วย
ครับผม
ครับ แล้วทำคันไหนมาบ้างกันเดี๋ยวนะ เริ่มต้นเลยครับ
โอ้โห นี่ลำลำลำนี้ก่อนเลยดีกว่าครับ
ครับ
ลำนี้น่าจะเป็นตัวสี่คูณสี่ใช่ไหมครับผู้จัดการ
ตัวท็อปเลยครับสี่คูณสี่นะครับเครื่องยนต์
ท็อปขับสี่
สามพัน Ultimate นะครับ
ครับ
อ่าสีขาวมุกนะครับ หรือว่าสีขาวโบ๊ะตามที่น้าบอกนะครับ
สี ขาวโบ๊ะครับผมลำนี้ก็
อ่า
วันนี้ผู้จัดการเลือกเป็นตัวฮาโล
ครับผม
อ่าล้อเลนโซ่นะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวดำด้าน
ดำด้านครับ
อ่าดำด้านแล้วก็ส่วนในเรื่องของยางวันนี้ผู้จัดการเลือกเป็นตัว บี เอฟ
บี เอฟ Goodrich ครับ
สองหกห้า หกห้า สิบแปด นะฮะ
ครับผม
ลำนี้สเต็ปใช้งานไม่โหลดนะครับ
ไม่โหลด
สายลุย
สายลุยเราใส่โช้ค Profender ด้วย
Profender หน้าหลังครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Queen Series นะฮะ
ปรับสิบหก
ปรับสิบหก ระดับข้างหลังเป็นตัว
ครับผม
sub tank ปรับ แปด นะฮะ
ปรับ แปด ครับ
ตัวนี้ก็คือจะไม่โหลดนะฮะก็คืออ่าเป็นโช้คหน้า Queen Series
ครับ
ทั้งหลังเป็น sub tank ก็ก็เป็นสปริงเดิม
ครับผม ครับ
อ่าครับผมโดดเด่นอยู่ตรงที่คิ้วล้อ
คิ้วล้อของนักกมลการยาง
โอ้โหดำด้านสวยมากครับ
ก็คือล้อเนี่ยมันสีดำด้านและคิ้วก็เป็นสีดำด้าน มันตัดกันสวยดีตัดกับรถสีขาวด้วย
ครับผม ครับผม
คันนี้นะครับ ตัวรถเนี่ยล้านหก
ครับผม
ของแต่งรถเนี่ยแสนกว่าแต่เราเอามาจัดโปรโมชั่นแค่ใช้เงินออกรถก็คือ
ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหสยามซิตี้บุกหนักแล้วครับ
สยามซิตี้บุกหนักนะครับ ก็คือสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจนะครับ สามารถทัก inbox มาที่ Facebook อีซูซุสยามซิตี้ได้สำหรับนี่คือลำที่หนึ่งนะครับ
ลำที่หนึ่งครับไปดูลำที่สองครับ
อ่า ลำที่สองครับผม
อ่าลำที่สองลำที่สองก็เป็นตอบโจทย์วัยรุ่นนะฮะก็ยังเหมือนเดิมครับกับตัวอ่ารุ่น
อ่า ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น
ตัวนี้
1.9 นะครับ Ultimate สีเงินโบฮีเมียนนะครับ อันนี้มาเมื่อกี้เนี่ยแนวสายลุย
ใช่ครับ
แต่วันนี้แนวสายสปอร์ตสายซิ่ง
ครับผม
ที่สะดุดตาคืออะไรครับนะ
ฝากระโปรงมอนซ่า
อ่า
เอฟ วัน ครับตัวนี้ฉ่ำๆบอกได้เลยครับนี่เลยครับก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะอ่าทรง M นะฮะฝากระโปรงส่วนในเรื่องของลำนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวแวนนอม
ครับ เวนนอม
แวนนอมหกครับตัวนี้เป็นตัวล้อ
ครับ
Flow-Forming ครับในของค่ายเลนโซ่
มันดียังไงนะฮะ
ล้อตัวนี้เป็นล้อ Flow-Forming ล้อเบาครับ
ล้อเบาล้อเบาแล้วมันมีคุณสมบัติที่พิเศษยังไงครับนะ
อ่า ตัวนี้นะฮะอ่าพอเบาเสร็จปุ๊บอ่าอัตราการเร่งอัตราประหยัดน้ำมันเพราะล้อมันไม่หนัก
อ๋อล้อไม่หนักใช่ไหมนะ
อ่าครับผมใช่ครับผม
แล้วการรับประกันยังไงครับนะ
โอ้โครงสร้างรับประกันห้าปีแน่นอนครับล้อเลนโซ่ทุกตัวนะส่วนในลำนี้ก็ยังเลือกใช้เป็นโตโย
ครับ
เอส ที สาม สองหกห้า
ครับผม
หกสิบ สิบแปด
มันมีความดียังไงครับนะ
ตัวนี้นะฮะแตกต่างกับ Nitto นิดนึงฮะ Nitto คือจริงๆแล้วสองค่ายนี้
ครับ
Nitto
ครับ
โตโยนี่ดีอยู่แล้วส่วนโตโย
ครับ
เอส ที สาม ส่วนตัวรถผมเองก็คือยังเลือกใช้ยางตัวนี้อยู่เพราะยางตัวนี้ตอบโจทย์คือ
ครับ ครับผม
รีดน้ำก็ได้
รีดน้ำได้ดี
รีดน้ำได้ดี
ทางเรียบก็ดีไหมนะ
ทางเรียบก็ดีครับตัวนี้
ซับแรงกระแทกก็ได้ดีเนาะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเหมาะกับรถ
ครับ
เอส ยู วี หรือ พี พี วี ครับ
และตัวนี้ใส่โช้ค Profender ด้วย
Profender ครับตัวนี้ก็คือเป็นตัว step load นะฮะหน้าหนึ่งจุดห้า
ครับ
หลังสอง
ครับ
ตัวนี้อย่างที่เราทำทำไปนะครับ
เป็นสเต็ปครอบครัวที่น้าทำประจำเลย
โอ้โหตัวนี้ผมตอบโจทย์ได้คือตัวนี้นะฮะโหลดหน้า หนึ่งจุดห้า หลังสอง
ครับ
ตัวนี้นั่งเจ็ดที่นั่งสบายๆแน่นอนครับ
สบายๆนะครับไม่ย้วยไม่โยกไม่กระด้างนะนะนะ
ครับผมลำนี้ก็เหมือนเดิมครับคิ้วดำด้าน
และ น้ากมลการยาง
อ่าครับผมจบรออีกหนึ่งลำ
นี่คือลำที่สองนะครับและนี่คือลำที่สาม
อ่าลำที่สองครับ ลำที่สาม
เอฟ ซี จากอยุธยานะครับ
เพิ่งมาเมื่อกี้นี้ครับ
เพิ่งมาเมื่อกี้นี้ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์
อ่ามาเมื่อกี้นี่เอง
สามพัน Elegant สีขาวนะครับ
ครับผม ครับผมลำนี้ก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นล้องานโปรแม็กครับตัว
มา ครับผม
ที อี สามสิบเจ็ด ตัวนี้เหมือนกว่านี้ก็แท้แล้วผู้จัดการ
ครับผม
สวยมากครับตัวนี้ก็คือลูกค้าเลือกใช้ยางโตโย เอส ที สาม
ครับ
อ่าก็เป็น step load เหมือนกับคันนี้เลยครับหน้า หนึ่งจุดห้าหลังสอง
หนึ่งจุดห้า หลังสอง
อ่าครับโช้คหน้าเป็นตัว Fin Series หลัง sub tank
ครับ
Profender เหมือนเดิม
Profender เหมือนเดิม
ครับผม
ฝาเหมือนเดิมครับ
ฝากระโปรงเหมือนเดิมครับเป็นตัวมอนซ่าลาย
ครับ
เอฟ วัน
ครับ
นี่ครับโดดเด่นอีกที่หนึ่งชิ้นนะครับน่าจะเป็นตัวนี่เลยครอบกระจกนะ
ครอบกระจก
ครอบกระจกตัวนี้ก็คือ
งานของใครครับนะ
อันนี้เป็นงานของนายเองนะครับตัวนี้ก็คือ
อ่างานของนักกมลการยาง
อ่าครับผมจะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะเป็นสีขาวพอครอบไปปุ๊บก็ตัดกับฝากระโปรง
ราคาเท่าไหร่นะ
สองพันเจ็ดร้อย ครับราคา
โอ้สองพันเจ็ด
ครับผม
ฟังไม่ผิดนะ
ราคาเบาๆครับไม่แพง
ทำไมมันถูกจังอะ แต่มันสวย
สวยครับคุณภาพแน่นอนก็คือ
แล้วพับกระจกไฟฟ้าด้วยใช่ไหมนะ
พับตัวนี้น่าจะมีพับกระจกไฟฟ้าด้วยแล้วก็น่าจะมีตัวคันเร่ง
ครับผม
อี ซี ยู
ใช่ครับคันเร่ง อีซี
อ่าครับผมก็ขอบคุณ
ยู ด้วย
เอฟ ซี จากอยุธยาด้วยลูกค้าเพิ่งมาดูรถเมื่อกี้นี้
ใช่ครับลูกค้าตามมาเลยใช่ครับ
ก็บอกว่าชอบมาก ครับผมก็จะต่อเติมอะไรหรือจะเติมอะไรก็วิ่งเข้ามาได้เลยครับอ่า
ครับและสำหรับ อีซูซุสยามซิตี้นะครับ
ครับผม
ปีที่แล้วก็ทำกับนักกมล
ครับผม
ปีนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีเราก็ทำกับนักกมล
ครับผม
เราจะผูกโปรโมชั่นกันไปตลอดสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับบางท่านสนใจว่าเอออยากจะดาวและดาวพร้อมของแต่งรถ
ครับ
อีซูซุสยามซิตี้ทุกสาขานะครับเราจัดโปรรวมกันไว้ให้สำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
ครับ อ่า
ท่านชอบแนวไหนเมื่อกี้เนี่ยแนวอ่าลุย
แนวลุย
เราก็ทำให้
อ่า
แนวสปอร์ตแนวซิ่งเราก็ทำให้
อ่าอ่า
เรามีครบเรามีจบแล้วก็ที่สำคัญคือเรามาทำกับร้านชื่อดังที่ใช้แต่ของที่มีคุณภาพ
ครับผม ครับผม
แล้วก็การรับประกันนะรับประกันยังไงครับ
โอ้แล้วผมตั้งแต่เราทำไปก็ปีที่แล้วไม่เคยมีปัญหาเข้ามาเลยใช่ไหมผู้จัดการ
ครับผม ไม่เคยมีปัญหาจะต้องมาเคลมเลย
ครับ เพราะฉะนั้นรถมันแพงครับเลือกของดีๆให้เพราะผู้จัดการก็จะเป็นคนแนะนำลูกค้า
ครับผม ครับผม ครับผม
เลือกเลือกของคุณภาพ
ครับผม
ครับผมก็ อีซูซุสยามซิตี้นะก็ใครที่ออกรถด้วยว่าดูรถอยู่นะครับไปเลยครับที่สยามซิตี้ทุกสาขา
ครับ ครับผม อีซูซุสยามซิตี้ทุกสาขาเรามีทั้งหมดสิบสาขานะครับ
ครับผม
เรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านลูกค้าทุกๆท่านที่สนใจสามารถ inbox นะครับอสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook อีซูซุสยามซิตี้ทุกสาขานะครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยตอบคำถามสำหรับท่านไม่ว่าท่านจะชอบแนวไหนชอบสไตล์ไหน อยากได้อะไรไม่เคยขัดอีซูซุสยามซิตี้จัดให้ และสำหรับวันนี้นะครับผู้จัดการเล็กและน้ากมลการยางก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับเอฟซี
และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ครับ
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ แล้วก็เฮงเฮงปังๆนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ